ผมต้นงางสมัยรุ่งสีผมป่วยเป็นไตวายรเรื้อรังในระยะสุดท้ายนะครับสามเดือนที่สภาที่สุดนี้ก็ไปพบสิบปตีครับผมเป็นศ<ม>ิษย์ตีตอนนี้รอลูกสายไปอยู่ยตอนนี้ก็ก็ไปจันทรุกสุขก็ถ้าบอกว่าวันเล้นวันนะครับเออเมือ่อสัปดาหา์ที่แล้ววันที่สิบแปดก็อ่ะพอรู้จักจาจในในทีมงานคือกาแดงเนี่ย เีออพ่อก็ตายไม่ฟอก็ตายอือทีนี้เอ่อท่านบอกว่าได้ได้มาลองส mm ่ว hmm. นตัวของเรานะครับเอ mm ่อชุดหนึ่งครัท่านก็ไม่ได้พ่อถ,ถึงที่วันหายไหนๆก็มันแผวนมันโดนเส้นได้เลยก็อัดที่เอามาแล้วกันห้าชุดโ <Ooh. S 1> อือครับอาทิตย์ที่แล้วผมมีโอกาสได้ไปออกพื้นที่กับทักหลายที่วัดกาหลงสมุทรสาครเข้าบริษัท มิกซติ้งพบขั้นประธานก็สั่งมาเรื่องทางเย็นวันอาทิตย์ก็ลานไทยห้าเมษห้าปุตติหนึงก็ทานก็ไม่มีอะไรผมทำงานตื่นีช้าไปเข้าเวรสี่โมงเย็นลงเวรก็ใช้ชีวิตปกติครับยังไม่ได้สังเกตตัวเองจนเพื่อนอยู่ในสายงานทำงานด้วยการบอกเลือกคือเป็นไงเมื่อวานกินยาทุกวันหรือเปล่าเป็นไงบ้างลืมไปเลยอ่ะรู้ว่าก่อนที่คุณไม่กินยาเนี่ย ดูมันื่อยง่ายก็เลยเราก็เลยมานั่งยืนย้อนมาเวลาตนงไข่ของเสียเยอะนะครับก่อนมันเป็นก้อนตืนจะนอนสบายมากดูของเสียข้างหลุดง,ง่ายนอนไม่หลับก็มันง่วงง่วงตาจะลืมไม่ขึ้นแต่เวลานอนมันร้ออยู่วางอยู่อินหายใจออต้องลุกขึ้นมานั่งตียหนึ่งมันยังไม่นอนยืนอนาายู่นะครับมันพัลลมา ยังไม่นอนสบายตื án ่นเลย้อนเกลต้องเลยแย่งแดงจากที่อนไม่หลับ่ร้อนเลยผมไม่ขี่สิบปีนีหลังจาที่ทานตที่ไทยเดสองเผมดีใจมากจริงแค่สามสี่วันครับมีสองก็เรา่ลิกเึทาของไทที่ไม่ได้รับเลยิดมกเ้องขรนไยแต่ถามว่าเต็มร้อยทราให้เ้าสิบ่